สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก ครับ ผมสารวัตรแทรกเตอร์วันนี้มานำเสนอรถ ex หกสิบ นะครับของ ฮิตาชิ ครับผม
เครื่อง อิซูซุ แปดห้าครับ
จะมาดูเครื่องยนต์เป็นของ อิซูซุ แปดสิบห้า แรงนะครับ ตัวนี้อะไหล่เยอะนะครับ ปั๊มเป็นปั๊มนิ้วนะครับ
ปั๊มนิ้วครับผม
ตรงรุ่นนะครับของคายาบ้าครับผม ปั๊มดีเครื่องแรงนะครับ ตัวนี้ลองมาแล้วครับ ส่วนหน้ารถ
โทนสั้นครับ
เราแปลงเป็น control สั้นนะครับ เป็น control สาย เป็น control สั้นครับผม สภาพภายนอกพวกอาร์มบูมก็
เป็นฮิตาชินะครับ
ไม่มีรอยปะรอยเชื่อมตรงคอนะครับ ยังใช้โอเคอยู่ ปุ้งกี่ยังแน่นอยู่นะครับ ฟันเล็บยังโอเคครับ ปุ้งกี่ก็ประมาณหกสิบครับผม ช่วงล่างแท็กก็โอเคอยู่ครับ ใช้ได้อยู่ นี่ครับ โซ่ริมโซ่ก็ยังโอเคครับ ตอนนี้ เมื่อกี้จอดเปลี่ยนถ่ายของเหลวครับผม ตอนนี้ก็ ถือว่าโอเคครับ เอาไปก็ใช้งานได้เลยครับผม อาจจะมี ตกแต่งบ้างนิดหน่อยครับ พวกภายในห้องเก๋งบ้างอะไรบ้างครับ ประมาณนี้ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ